สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำ แอนิเมชั่น นะคะ โดยการเปลี่ยนภาพนะคะ ฉากหน้าของตัวละครเป็นหน้าของตัวเราเองนะคะ แล้วก็เป็นการนำฉาก background จากข้างนอกนะคะ มาใส่ในตัวของ ตัวโปรเจกต์ของเรานะคะ เด็กๆลองไปทดลองทำกันนะคะ อาทิตย์ที่ผ่านมาคุณครูให้นักเรียนทดลองถ่ายภาพหน้าจอกับนำภาพ background มาใส่ในโครงงานของฉันนะคะ วันนี้เราไปทำกันนะคะ เมื่อเราเข้าสู่ตัวของ Scratch JR แล้วนะคะ นักเรียนไปที่เครื่องหมายบวกด้านบนนะคะ ตรงหน้ากระดาษสีขาวๆนะคะ ด้านบนซ้ายมือจิ้มไปที่เครื่องหมายบวกเลยค่ะ เมื่อจิ้มไปที่เครื่องหมายบวกแล้วนะคะ จะเห็นว่าเจ้าตัวสไปซ์นะคะยังเป็นแมวเหมียวอยู่นะคะ ตอนนี้ครูไม่ต้องการเจ้าตัวแมวเหมียวนะคะ ครูกดค้างไว้นะคะ เพื่อลบเอาเจ้าตัวแมวเหมียวออกนะคะ ต่อไปก็คือเพิ่มตัวละครนะคะ ตัวละครที่เราต้องการให้เป็นใบหน้าของเรานะคะ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ครูให้นักเรียนทดลองนะคะ ถ่ายภาพหน้าตาของนักเรียนนะคะ ไปใส่ในตัวละครนะคะ ครั้งนี้นักเรียนต้องทำเหมือนเดิมนะคะ ไปที่ตัวละครค่ะ ถ่ายภาพหน้าของนักเรียนลงที่ตัวละครนะคะ นักเรียนก็เลือกตัวละครที่เหมาะสมนะคะ เสร็จแล้วจิ้มไปที่พู่กันค่ะ ขวามือนะคะ วิธีการถ่ายรูปให้กับตัวละครนะคะ นักเรียนก็ไปขยายตัวละครก่อนนะคะ เมื่อขยายตัวละครเสร็จแล้วนะคะ จะเห็นว่าเราไม่สามารถที่จะเลื่อนตัวละครได้นะคะ นักเรียนเห็นลูกศรทางด้านขวามือนะคะ จิ้มไปที่ลูกศรทางด้านขวามือเลยค่ะ จิ้มเลยค่ะ เท่านี้นักเรียนก็สามารถที่จะเลื่อนตัวละครได้แล้วนะคะ วิธีการถ่ายรูปให้กับตัวละคร จิ้มไปที่กล้องค่ะ จิ้มเลยค่ะ เมื่อจิ้มไปที่กล้องแล้วนะคะ จิ้มไปที่ใบหน้าของเด็กค่ะ จิ้มเลยค่ะ เล็งกล้องมาที่ใบหน้าของตัวเองเลยนะคะ เมื่อได้แล้วนะคะ จิ้มไปที่รูปกล้องด้านล่างนะคะ เพื่อถ่ายภาพจิ้มเลยค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ติ๊กเครื่องหมายถูกด้านบนนะคะ จิ้มเลยค่ะ เราจะได้ตัวละครรูปเด็กที่มีใบหน้าของเรานะคะ ต่อไปเราจะมีการเพิ่มตัวละครนะคะ เพื่อที่จะเป็นเพื่อนเราในการสนทนานะคะ จิ้มไปที่เครื่องหมายบวกเลยค่ะ จิ้มเลยค่ะ เลือกตัวละครที่ต้องการสนทนาด้วยนะคะ ครูเลือกตัวละคร สีฟ้านะคะ จิ้มไปที่เครื่องหมายถูกด้านบนขวามือเลยค่ะ เราก็จะจัดตำแหน่งของตัวละครกันนะคะ ต่อไปเรามาทำฉากหลังนะคะ เพิ่ม background ให้กับตัวละครกันค่ะ ภาพวิวที่อยู่ด้านบนนะคะ จิ้มเลยค่ะ เสร็จแล้วเลือก background ว่างเปล่านะคะ จิ้มไปที่ background ว่างเปล่านะคะ จิ้มเลยค่ะ เมื่อได้ background ว่างเปล่าแล้วนะคะนักเรียนจิ้มไปที่รูปพู่กันนะคะ รูปพู่กันนะคะ วันนี้คุณครูจะพาตัวการ์ตูนมาเที่ยวห้องสมุดกันค่ะ นักเรียนจิ้มไปที่กล้องนะคะ จิ้มเลยค่ะ เสร็จแล้วจิ้มไปที่ background นะคะ ตอนนี้ครูกำลังเล็งไปที่ภาพของห้องสมุดนะคะ เมื่อได้แล้วนักเรียนกดรูปกล้องด้านล่างเลยค่ะ จิ้มเลยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ติ๊กเครื่องหมายถูกขวามือด้านบนเลยนะคะ จิ้มเลยค่ะ เรามาวางบล็อกตัวละครนะคะ ให้กับเด็กผู้หญิงกันนะคะ นักเรียนไปเลือกเด็กผู้หญิงนะคะ สังเกตนะคะ เด็กผู้หญิงที่ถูกเลือกจะปรากฏอยู่ตรงด้านซ้ายนะคะ จะเป็นสีเทานะคะ ตรงนี้นักเรียนสามารถที่จะวางบล็อกให้กับตัวละครได้แล้วนะคะ ไปที่ธงสีเขียวค่ะ ลากวางค่ะ ไปที่บล็อกเคลื่อนที่สีฟ้านะคะ ไปลากเคลื่อนที่ไปด้านหน้านะคะครูกำหนดจำนวน9นะคะ 2 9นะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ไปที่บล็อกสีม่วงนะคะ ให้มีการเพิ่มนะคะ ตัวละคร เพิ่มขนาดตัวละครนะคะ เสร็จแล้วให้มีการพูดนะคะ ไปที่บล็อกสีม่วงเหมือนเดิมนะคะ สวัสดีนะคะ เพื่อนสีฟ้านะคะ เสร็จแล้วให้ไปที่บล็อกเคลื่อนที่นะคะ เพื่อจะให้ตัวการ์ตูนนะคะ เข้าไปตรงประตูตึกที่เป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็ใช้บล็อกเคลื่อนที่นะคะ วิธีการนะคะ จะรู้ได้ไงว่าเคลื่อนที่ไปทั้งหมดกี่ช่องนะคะ ไปกดที่ตรงบริเวณที่แสดงเส้นกิจอยู่ด้านบนนะคะ จิ้มไปเลยค่ะ จะเห็นว่ามีการกำหนดช่องอยู่นะคะ นักเรียนลองนับช่องนะคะ ประมาณ 6 ช่องนะคะ ครูเปลี่ยนตัวเลขการเดินไปข้างหน้าเป็นเลข 6 นะคะ เสร็จแล้วให้กระโดดนะคะ คือให้เดินเลื่อนขึ้นนั่นเองนะคะ ให้เลื่อนขึ้นนะคะ นับได้ประมาณ 5 ช่องนะคะ เดี๋ยวลองรันดูนะคะ กดธงเขียวค่ะ สวัสดีเพื่อนสีฟ้านะคะ เดินไปนะคะ เห็นไหมคะ ตรงช่องประตูพอดีนะคะ จะเห็นว่าขนาดของตัวละครมีขนาดใหญ่นะคะ เราต้องทำการลดขนาดตัวละครก่อนนะคะ ไปที่บล็อกสีม่วงค่ะ ลดขนาดตัวละครค่ะ ครูใช้เป็น 5 นะคะ เสร็จแล้วซ่อนตัวละครค่ะ ลากบล็อกซ่อนตัวละครนะคะ แล้วลองกดธงเขียวเล่นดูค่ะ ก้าวนะคะ ไปตรงประตูนะคะ ลดขนาดตัวละครแล้วก็หายไปที่ประตูนะคะ อันนี้เป็นการวางบล็อกให้กับตัวละครที่เป็นเด็กผู้หญิงนะคะ ครูจะเพิ่มคำพูดให้กับตัวละครเด็กผู้หญิงนะคะ ให้พูดนะคะ เชิญชวนเพื่อนสีฟ้าเข้ามาในห้องสมุดนะคะ วิธีการนะคะเราก็จะไปเพิ่มบล็อกคำพูดกันค่ะ ลากบล็อกคำพูดมาวางนะคะ พิมพ์เปลี่ยนข้อความค่ะ เข้ามาในห้องสมุดนะคะ เข้ามาในห้องสมุดกันเถอะนะคะ เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ใส่บล็อกซ่อนตัวละครนะคะ ลองเล่นดูนะคะ สวัสดีเพื่อนสีฟ้า เข้ามาในห้องสมุดกันเถอะ แล้วก็หายไปในประตูทางประตูเลยนะคะ หายเข้าไปทางประตูเลยนะคะ ต่อมานะคะ เรามากำหนดบล็อกให้กับตัวละครสีฟ้ากันค่ะ ไปที่ตัวละครสีฟ้านะคะ สังเกตว่า ด้านซ้ายมือจะมีตัวละครสีฟ้าเป็นสีเทาอยู่นะคะ นักเรียนก็สามารถวางบล็อกได้เลยค่ะ ไปที่บล็อกสีเหลืองนะคะ ลากธงเขียววางนะคะ เรากำหนดให้ตัวละครสีฟ้านะคะ รอเจ้าตัวละครเด็กผู้หญิงพูดจนจบนะคะ ครูกำหนดให้รอ 60 วินาทีนะคะ แล้วก็ให้นะคะ ตัวละครเคลื่อนที่นะคะ จะเห็นว่ายังไม่ตรงประตูนะ ให้เคลื่อนที่ถอยหลังมา1ก้าวนะคะ แล้วก็ ให้ตัวละคร เลื่อนขึ้นนะคะ 6 ก้าวนะคะ แล้วก็ให้ตัวละครนะคะ ลดขนาดตัวละครลงนะคะ ลดขนาดตัวละครลงนะคะ แล้วก็ทำการซ่อนตัวละครค่ะ ลองเล่นดูนะคะ สวัสดีเพื่อนสีฟ้า เข้ามาในห้องสมุดกันเถอะ เมื่อเข้าสู่ฉากที่2นะคะ ครูจะให้นักเรียนวางบล็อกให้กับตัวละครสีฟ้านะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปที่บล็อกสีเหลืองลากธงเขียววางนะคะ ครั้งนี้ครูจะให้นักเรียนอัดเสียงเป็นเสียงพูดของนักเรียนนะคะ ไปที่บล็อก สีเขียวค่ะ ไปที่ตัวไมค์นะคะ จิ้มไปที่ไมค์เลยค่ะ อัดเสียงนะคะ จิ้มไปที่อัดเสียงเลยค่ะ เย้ ดีใจจังเลย ห้องสมุดสวยจังเลย เสร็จแล้วติ๊กเครื่องหมายถูกนะคะ เรียบร้อยนะคะ นักเรียนก็วางบล็อกเสียงมานะคะ วางต่อได้เลยนะคะ ครั้งนี้ครูจะให้ตัวละครสีฟ้าแสดงอาการดีใจนะคะ มีการกระโดด ที่การกระโดดเนี่ยต้องเป็นการกระโดด ซ้ำๆนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการใช้บล็อกตัวนี้เพิ่มด้วยนะคะ ไปที่บล็อกสีส้มค่ะ ลากบล็อกที่เป็นรูปนะคะทำซ้ำนะคะ วางนะคะ ไปที่บล็อกเคลื่อนที่สีฟ้าค่ะ ให้ตัวละครเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะคะ กระโดดลงด้วยนะคะ ตัวละครหันไปทางด้านซ้ายแล้วก็กระโดดขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนตัวเลขนะคะที่อยู่ในบล็อกการเคลื่อนที่กันนะคะครูจะเปลี่ยนให้เป็นเลข2นะคะ จาก1นี่จะให้เป็นเลข2ทั้งหมดนะคะ ส่วนบล็อกสีส้มนะคะ ที่เป็นบล็อกในการทำซ้ำครูจะเปลี่ยนเป็น3นะคะ นักเรียนลองเล่นดูนะคะ เย้ดีใจจังเลย
เย้ดีใจจังเลย
ห้องสมุดสวยจังเลย
ห้องสมุดสวยจังเลย
ตัวละครก็จะมีการกระโดดนะคะ แสดงความดีใจ เดี๋ยวเรามาดูตั้งแต่ฉากที่1กันเลยนะคะ และกดขยายให้เต็มหน้าจอค่ะ จิ้มไปที่ธงเขียวนะคะ เย้ดีใจจังเลย
เย้ดีใจจังเลย
ห้องสมุดสวยจังเลย
ห้องสมุดสวยจังเลย
เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวครูกลับเข้าไปที่ตัวโปรแกรมก่อนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูจะให้นักเรียนนะคะทำการ์ตูนแอนิเมชันและมีการสลับฉากนะคะ เด็กๆอาจจะสลับ 2 ฉาก 3 ฉาก หรือว่า 4 ฉากก็ได้นะคะ อยู่ที่ความต้องการของนักเรียนด้วยนะคะ หลังจากจบคลิปนี้แล้ว แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ